ถิ่นกำเนิดของบัวคือตมและน้ำ แต่เมื่อบัวโผล่ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นใบ ไม่ว่าจะเป็นดอก น่าอัศจรรย์จริงหนอ ตมและน้ำก็ไม่สามารถจะเปื้อนใบบัวหรือว่ากลีบดอกได้เลย ฉะนั้นคนเราก็เกิดมาจากที่สกปรกเหมือนกัน เกิดจากท้องแม่ไง ในท้องแม่มีแต่อะไร มีแต่อุจจาระปัสสาวะ มีแต่เลือดแต่หนอง วันถือกำเนิดเกิดมาก็มีน้ำคร่ำอาบเต็มตัว ก็มาจากที่สกปรกเหมือนกัน ฉะนั้น เมื่อออกมาจากที่สกปรกแล้วก็คอยรักษาจิตตัวเองให้สูงละหงเป็นองค์ทองเหมือนอย่างดอกบัวเนี่ย เขารักษาตัวเองไม่ให้เปื้อนตมและโคลนให้สะอาดสะองนี่ผุดขึ้นมาจากที่เกิดของเขาคือที่สกปรก และเมื่อยกตัวเองขึ้นสู่ความสะอาดสะองแล้ว จึงเรียกว่าเป็นดอกไม้ที่อัศจรรย์ไม่เปิดเลอะเทอะโคลนตมที่ตัวเองถือกำเนิดเกิดมา คนเหมือนกันเกิดจากท้องแม่มีแต่น้ำคร่ำอะไรสกปรกโสโครกติดมา แต่เมื่อเกิดมาแล้วเราก็ยกจิตให้สูงและหงเป็นองค์ทองให้สะอาดสะอง ให้กายมันเปื้อนความสกปรกมาจากท้องแม่เท่านั้น แต่เมื่อเกิดมาแล้วให้รู้จักยกจิตตัวเองหนีจากหล่มจมโคลนคือหนีจากบาปอกุศลกรรม ที่ผิดต่อศีลธรรม เป็นกฎหมายทางจิตวิญญาณนะคะ ศีลธรรมเป็นกฎหมายทางจิตวิญญาณ เป็นกฎหมายของสวรรค์ ถ้าใครละเมิดศีลห้านั่นคือทำผิดกฎของสวรรค์ค่ะ เข้าใจไหมคะ ฉะนั้นกฎของสวรรค์นั่นแหละจะมายกจิตเราให้สูงสะอาด สูงละหงเป็นองค์ทอง ถ้าใครไม่มีคุณธรรมห้าบังคับกายวาจาใจ คนนั้นก็ไม่ต่างจากสัตว์เดรัจฉานทุกชนิด ฉะนั้นจงน้อมเอาดอกบัวนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจตัวเองนะ ถิ่นกำเนิดของเขาคือโคลนตมและน้ำนะคะ แต่อันน่าอัศจรรย์จริงหนอไม่ว่าจะเป็นใบ ไม่ว่าจะเป็นดอกนะ เห็นไหม น้ำไม่สามารถจะฉาบทาใบบัวได้เลย จิตใจคนเหมือนกัน อย่าให้กิเลสมาฉาบทาได้ ความโลภความโกรธความหลงความทิฏฐิจองหองความอวดดีลื้อรั้น ความขี้แยอ่อนแอ ความยึดมั่นถือมั่น ความจองหองอวดดี เอาแต่ใจ ว่ายากสอนยาก หยาบกระด้าง มักง่าย โสโครก สกปรกซกมก อันนี้เลยคือความสกปรกของจิต ฉะนั้นวิธีล้างก็มาเอาข้อวัตรวินัยของพระศาสดานี่ละล้างค่ะ ให้สวยงามเหมือนดอกบัวตูมเนี่ย จงผลิตจิตวิญญาณตัวเองให้สวยงามดังดอกบัวตูมดอกนี้นะคะ เจริญสุขเจริญธรรมค่ะ เช้านี้เช้า 28 พฤษภา 65 นะคะ นำดอกบัวนี้มาเป็นอุปกรณ์เป็นอุทาหรณ์สอนใจคนโดยคุณแม่ศรีจันทิพย์ดาบพลค่ะ จากดอยพุทธธรรมนำสุข ภูเขาเหลียงซานดอยปรับดอยฝึกเซียนค่ะ ใครอยากเป็นเซียนมาที่นี่เด้อ สาธุสาธุขอให้ทุกคนจะมีจิตใจสวยงามเหมือนดังดอกบัวดอกบัวตูมดอกนี้นะคะ สวยงามจังเลย เจ้ามาจากที่หลุมจมโคลนแต่อัศจรรย์จริงหนอจิตใจ ดอกของเจ้าทำไมสวยงามเหลือเกิน นะ สูงละหงเป็นองค์ทอง แม่ของเจ้าเป็นตัวอย่างไม่ยอมให้น้ำสาบติด ลูกก็สวยงามกว่าแม่ซ้ำบัดนี้มีสีสัน ยังไง ดอกหางกระรอก